สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี พ้อกันในช่วงนี้ ช่วงห้าโมงสิหกโมงแล้ว ตอนนี้เวทีเราพร้อมทุกระบบแล้วครับพี่น้องครับ นี่คือด้านข้าง ณ เวลานี้ ได้อะไรกินลูก โอ้แกง เอา
ที่เรียนดูกลางมึงนี้เลยเด้
เออเขาบอกอยู่เขาบอกแล้วว่ามึงกลางตรงนี้ตอนแรกอ่ะ
มันเหมือนมันข้างยางแล้วก็ไม่ได้กลางดีกว่า
ไปส่องเบิ่งทางครัวจะข้าวพี่น้อง ได้อิหยังมาแก
<laughs> มันป่วยท่านเลยรอบแรกเลยยี่สิบเอ็ดบาท
เออ
รอบที่สองนี้นี่มันบวชแล้วนี่
ป๊าด
เออ
แสดงว่าญาติคักเติบพี่น้องมีฮอดหญ้ามานำ
ญาติคักเติมญาติเด็กน้อยเด็กน้อยคักอีหลีมันไวกว่าเฮามันคล่องกว่าเฮาเด็กน้อยอ่ะ
อืม หญ้าก็มีมานำแหมแสดงว่าญาติเติบ
กำ
หยุมเติบตัวนี้
เอ
โอ
อ้
ยคักๆๆแต่ว่าหั้นเหรียญละสิบนี่คักเติบดีเนาะ
เขาท่าอยู่เขาท่าอยู่ สองรอบ โอ้ขันเหรียญละสิบ
บ่ธรรมดาเดะ
ได้ไปร้อยพุ่นแล้วครับนี่
ได้หลายร้อยอยู่เดะนี่น่ะ
แม่น ขันเหรียญละสิบนี่
เออเว้ย
แต่ว่าบ่ทันพอเหรียญละสิบนะ
จะวันพอบ่
แม่นอันมีอันห่อหนึ่งสองบาทห่อหนึ่งสามบาทก็มีอยู่ห่อหนึ่งห่อหนึ่งละบาทจังซี่นะ
อ๋อ นี่กระปุกออมสินพี่น้อง
แม่น
โอ้เสียดาย
หลงมองพร้อมนี่ว่ากันหาวุ่นอยู่นี่ว่า
เนี่ย โอ้ย
ไปเดียวหาอยู่นี่มันเห็นอยู่อั่น ทางละมันเนี่ย
อืมอืมอืม
หลงมอง
โอ้โหคักๆๆแสดงว่าญาติเก่งเติบอยู่
ญาติจริงอยู่
ได้ได้หลายได้หลาย
อาศัยความใหญ่นะต่ำเนี่ย
เออ คือออกซะก่อนบ่
คือออกสักกัน
คือซะก่อน
คือสักกัน
มีฮอดหญ้าติดมานำแสดงว่าหยุมเติบเนี่ย พู้นน่ะมีหญ้ามาพร้อมแหมแสดงว่าหยุมเติบเลย
ล่าเอาล่าเอาเลยเหรอ
อืม
เล็กหน่อยมาเดี๋ยวนี้
บ่สู้เล็กน้อยเล็กน้อยแห้งกว่าอีหลี
บ่
เด็กเด็กน้อยเร็วกว่าบ่
แม่นมันเร็วกว่า
คือปวดคือปวดแท้
อ๋อ เนาะ
โอ้ยคำแม่นเอาห่มไปพอดีเอื้อลงมากลางเอาเลย
เฮ็ดได้ โอ้ โอ้
พอดีอีหลีเหมาะเลยคันเอาห่มไป
ก็เลยตนเขาหั่นล่ะ
รับเอาเลยว่าซั่นเถาะ
ระวังยันเพิ่นว่าให้
เออๆ
เขาก็มีสปิริตอยู่
เออ
ในการเก็บก็ได้
เงียบหลายเลยอายแท้นี่
เป็นตาเลี้ยงเมียกุ้มอยู่ดอกเลี้ยงเมียกุ้ม
ฮะ โอ้ยกะสิเนี่ยเราไปนั่นโดนแล้ว
นี่เต็นท์เราก็อยู่ตามนี้แหละครับพี่น้องครับ โอ้ย มีหมามาพร้อมตัวนี้
มีหมากับคน
เออ มื้อเกี่ยวบ่มาส่องเบิ่งตัวนี้
พอหนูเกือบโดนแย่งที่
ติ
พอไม่ดูให้หนูเลย
เอ้าวาดไว้ล่ะ
อุตส่าห์มาจองแรกๆเกือบไม่มีที่กลางมาเนี่ย
มีหม้อเดียวนี่บ่มีหม้อเดียวนี่บ่
เมื่อเดียวนี่แหละพอ กินดีสิกินกินกินดี
พวกมาจากใบก็แม่
คือขำหรอก
เริ่มต้มมีหยังก่อนต้มมีหยังก่อน
แม่จะบอกด้วยว่าเนื้อเขาไม่เรา
เขาต้ม
ข้าวต้มบ่
แต่มือนั้น
ไม่ได้เนาะ
จริงๆอะมงได้อยู่ไทยอะแต่เขาไม่ให้มงหรอก มันเป็นแบบนั้นธุรกิจเขาเนาะ
โอ้ยเอา
เอ็นกำลังกำลังกำลังคิดตรงนี้เย่ไงที่ตลาดลาตินก่อนเนาะ
เอาชุดสามใบเลยชุดสามใบเลย
แต่ก็เสียดายเนาะเดี๋ยวไม่มีใครไปทำ ทำเดี๋ยวปีหน้าจะเอาใครก่อนเอาไทย
อ่ะถือกล้องมาพันเขาตัดไม่ใช่
กล้องหน้ากล้องหลัง
กล้องหลัง
โอ้ มึงต้องแข่งในเฉินหลงก่อนทั้งนั้นอะ
แจ้งคือลงให้เลยก่อน
มันเสียดายเนาะนางร้องไห้นะ
มันสวยมากจริง
นางนางร้องไห้ในในในคลิป TikTok
ให้ลองให้พ่อยังไง
เอา
ตอนนี้
เสียใจคาดหวังไว้เยอะเนาะ
ถ้าสิทางได้กินครับเราไปสิกิน วันนี้ก็คือ
พอจริงๆอะมงมงได้ไม่น่าเกลียดเลย
ต้มหมูหรือต้มส้มหมู
ต้มแซ่บ
ต้มแซ่บบ่
ต้มแซ่บหมู
อ๋อต้มแซ่บหมู
มากินมากินได้
อืมอืม
ยูนิเวิร์สไม่ค่อยเลือกทำมิสแกรนด์เนาะ
มาก็กินได้
มาแห้งแห่นดูกดี
ยูนิเวิร์สยูนิเวิร์สไม่เลือกทำมิสแกรนด์มิสแกรนด์ของวัดหน้าทานเนาะ
โอ้ยคือมีแต่กระดูก
มันคือทางมีศีลเลยวะ
ก็ได้กระดูก
มองนั่นตัวมันแซ่บมันขาจักมัน
ว้าวไม่อีก
เอาไปแล้ว ขาจักตัวมันแซ่บต้มไปเปื่อย
ขาจักขาเจิก
กินแล้วจะได้บ่บ่ได้ปวดขา
มันจะได้ยังจักยังจักอยู่
<laughs>
จักเลยช่วยมันกินเดียว ตักมีศีลคือเขาบ่
เออถ้าถ้าหลักฐานไว้พร้อม
มีหลักฐานครับ คือบ่มีขาจัก คือผมไว้
ตำเจียวแซ่บๆจ้ำมาเลย
เออ นั่งหันหน้าใส่กันนั่งใส่กัน
<laughs> จะนั่งใส่
โอ้ยจูนสมองไหมเนี่ย
ยังจะได้ตื่นกันเด้
จูนไหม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 
ยังจะได้ตื่นกัน
ยังแต่สิตื่นกันเลย ห่วยจะหน่อยดิ นอนเอาไว้แต่มื้อเช้านี่ ไปกันเลย เอาว่าที่นี่ ได้ได้กินแล้วครับพี่น้องก็สิไปไว้ดีไปแล้วก็สิมาตำหมูแก้ว
สามต่อไปหรือเปล่าสาม
ตอนหนึ่งก็พอเลย
เอาจากไหน
ตอน นั่น มาจากน้ำกุฏิหลวงพ่อ
อ่า
ในห้าไปต่อจากคุณมาเขาเขาถอดออกบ่
มันมาติดเด้ มันไฟมันดับแล้วมั้ง
แสดงว่าปลั๊กบ่ดี
ลุงเลยเอาไปเสียบพูนน้ำกุฏิหลวงหลวงพ่อเอาสายไงลงมาต่อ
ปลั๊กบ่มีสินคือเขา อันนี้เขาจงไว้โอ้ย เอาละมั้ง บ่มีศีลจนได้สวดถ้วยอยู่ปานใดล่ะ ทางนี้ตำหยังนี่ตำหุ่งบ่
ตำอีหยังบุพ่อนี่
ตำมะรุง สิบ่แม่นบ่
ตำมะกุ้งโอ้บ่ใช่
อืม
โอ้ปวดหัวว่ะ มีหน้าตาเสียเงิน
นั่งอยู่แถวนี้ก็มีเว้ยนี่ครับพี่น้องครับ พากันนั่งอยู่แถวนี้
ปวดหัวมาก
ครับข้าวมื้อนี้คือ ต้มแซ่บหมูพี่น้อง เจ้าภาพเอาหมูมาให้ หม้องนั่งมื้อนี้ก็สุดยอดเติบอยู่เดะ นั่งอยู่เทิง บันไดทางขึ้นวัด กินเดี๋ยวนี้บ่ข้าว กินเดี๋ยวนี้บ่ เออ อืม กินก็สิวางไว้ทางนอกนี่ นั่งกินนำกัน เดี๋ยวข้าวมานำตำสิไปตำแจ่วมีแจ่วบองบ่ แจ่วบองกับแจ่วนั่นได้ดีบ่ มื้อนี้สิกินข้าวกับอั่น คุณเก๋พี่น้องคุณเฮ็ดแอดดี้ เฮ็ดจั่งใดสิไปวางได้ให้ วางบ่ได้พี่น้องย้านคว่ำ <laughs> สิได้ไปตำแจ่วอ่าบักนาว มากินพี่น้อง แต่ว่าไฟบ่ทันได้เสียบก็คือมืดแท้ เอามากินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกัน ตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงหลายพี่น้อง ดูแลสุขภาพนำเด้อ เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ต้มยำหมูต้มแซ่บหมู โอเคครับ